เอาแล้วคู่นี้หรือรักมีปัญหาจริงหลังฝ่ายหญิงโพสต์เศร้าพาคิด เป็นอีกคู่รักคนดังที่แฟนจับตามองตลอดตลอดสำหรับคู่ของเบสรักษ์วนีย์ คำสิงห์และหนุ่มตงตงกฤษกร ที่เรียกว่าแต่ละโมเมนต์ความหวานพุ่งกระฉูดคลั่งรักกันหนักมาก แต่แล้วล่าสุดช่วงหลังๆมานี้กลับมีกระแสข่าวเรื่องรักๆเลิกๆออกมาให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกกันซะงั้น แม้ว่าฝั่งของสาวเบสจะออกมาแก้ความเข้าใจผิด โดยยืนยันว่าความรักกับตงตงยังดี และเป็นปกติทุกอย่าง แต่ที่ไม่ค่อยมีภาพหวานคู่กัน ก็เพราะพอหนูลง รูปเยอะก็หาว่าหนูอวด หนูก็เลยไม่รู้จะลงเยอะหรือลงน้อยยังไงดี ก็คุยกับพี่เขา เราก็คบกันส่วนตัวมากขึ้น เพราะพอเราเปิด แล้วคนก็จับผิดไปหมด ก็เลยแบบไม่ลงแล้วกัน แต่ถึงจะยืนยันว่ารักยังหวานปกติ กระแสจับผิดรักร้าวก็ยังไม่จบอย่างล่าสุด เบสโพสต์ภาพสวย แต่น่าเศร้าที่พัทยาพร้อมแคปชั่นว่าที่มาของภาพคืออยากไปนั่งโง่ๆริมทะเล แล้วก็ขับไปเลย ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำให้แฟนๆจะอดคิดไม่ได้ว่าความรักมีปัญหาหรือเปล่า เห็นได้จากคอมเมนต์เช่น กลับมาสดใสเหมือนเดิม รักตัวเองให้มากขึ้น คนอื่นจะยังไง ก็รักน้องเบสอยู่ดี รักตัวเองให้มากๆนะจ๊ะ แต่งานนี้รักเบสตรงๆ หมดโปรโมชั่นแล้วจริงไหมคงต้องรอเจ้าตัวออกมาเคลียร์กันอีกทีจ้า ขอบคุณภาพเบสตรงๆ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ